เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูธุรกิจเงินล้านนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ นี่นะครับ ธุรกิจที่ว่านะครับ ธุรกิจเงินล้าน แมลงสาบนะครับ นี่นะครับ ทำไมถึงเรียกว่าธุรกิจเงินล้านนะครับ แมลงสาบพวกนี้คือถ้าตัวอ่อนนะครับ อย่างเช่นแมลงสาบตัว เขาเรียกว่าแมลงสาบขาวนะครับ ตัวอ่อนมันนะ ในวงการตกปลาครับเขาซื้อขายกันอยู่ที่ตัวละสองบาทเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอ่อนมันสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วคิดดูนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ แค่แมลงสาบอยู่ในนี้น่าจะ เฉียดเฉียดล้านตัวหรือเปล่านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สำหรับธุรกิจนี้ครับ คือมีแต่ ได้นะครับ คือเราลงทุนครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็คือเก็บเก็บผลผลิตได้ตลอดเลย นี่ครับคือตัวอ่อนของแมลงนะครับ พวกปลาเนื้ออ่อน พวกปลากินทุกชนิดนะครับ ที่ ผมลองตกมานะครับ กินหมดเลย ช่วงที่ว่าตลาดพีคๆนะครับ เขาซื้อขายที่สองบาท แล้วก็แพงสุดที่เคยได้ยินข่าวมาว่าถึงตัวละห้าบาทเลยนะครับ คือพวกเนี้ยมันออกไข่แล้วก็ตลอดนะครับ เราลงทุนครั้งเดียวคือเก็บกินได้ยาวเลย นี่นะครับ อย่างเยอะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ แต่ฝั่งนี้เพิ่งน้าแกเพิ่งขยายคอกนะครับ เยอะมากครับ ที่แรกแกคือลงแค่ขยายแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนู้น แต่คราวนี้คือมันเยอะจัดครับ ก็เลยขยายคอกมาอีกฝั่งนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ จะส่งให้ได้ครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลย ปลากินดีมากครับตัวนี้นี่